พี่น้องครับ เพจผู้ใหญ่บ้านฟินบ่มาหาพี่น้องบ้านเฮาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารมาฝากต้อนอีกแล้ว สำหรับมื้อนี้ ยอดบริจาคเฉียดล้านแล้วครับ สำหรับตาสมควร พร้อมกับน้องม่อนหลานชายที่อยู่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี หาลางคนอาจจะสงสัยว่าพ่อใหญ่กับหลานสองคนนี้ไปเฮ็ดอิหยัง คือมียอดบริจาคเฉียดล้านแล้ว ขออนุญาตเรียงลำดับเหตุการณ์ครับ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะครับ ตาสมควรมีหลานชื่อน้องม่อน ซึ่งเพิ่นอาศัยอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลนาทุ่มแสง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีครับ ตาสมควรอายุ 60 ปี พร้อมกับน้องม่อนอายุ 6 ปี ช่วงก่อนสิฮอดสงกรานต์ น้องม่อนบอกกับตาสมควรว่าอยากเข้าไปเที่ยวในเมืองอุดร อยากไปเบิ่งรถไฟ อยากไปเบิ่งสวนสาธารณะหนองประจักษ์ อยากไปเล่นน้ำสงกรานต์ในเมือง ซึ่งตาสมควรได้ยินน้องม่อนหลานชายว่าจั่งซั้น ก็เลยเกิดความสงสาร หลุโตนหลานครับ ก็เลยสานฝันพาหลานเข้ามาเที่ยวในเมืองอุดรธานี พร้อมกันกับจักรยานคันเก่าๆครับ เดินทางมาโดยรถโดยสารประจำทาง โดยนำรถจักรยานมาพร้อม หลังจากนั้นครับ ช่วงสงกรานต์ตาสมควรก็พาน้องม่อนหลานชายขี่รถจักรยานเก่าๆนั่นแหละครับ พาหลานเที่ยวสงกรานต์รอบเมืองอุดรธานี พร้อมกับพาไปเบิ่งรถไฟตามฝันของหลาน และสวนสาธารณะที่น้องม่อนใฝ่ฝันอยากจะเห็น ตาสมควรก็ได้พาไปหมด พี่น้องครับ หลังจากเรื่องราวสองตาหลานได้ดังขึ้นครับ เป็นข่าวเป็นคราว ก็มีน้ำใจของพี่น้องชาวไทย ที่ซอยเหลือครอบครัวตาสมควรและหลานชาย เป็นจำนวนเงินถือว่าเฉียดล้านเลยทีเดียวครับ สำหรับยอดบริจาคช่วงนี้ แล้วก็พร้อมกับข้าวสารอาหารแห้ง ของใช้ของกินต่างๆ เต็มเฮือนล่ะครับ บุญพาวาสนาส่งครับ มีคนฮักคนแพง ตอนนี้ตาสมควรกับหลานชายถือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเก่าหลาย ก่อนหน้านี้ครับ อาชีพที่ใช้เลี้ยงเบิ่งแยงปากท้อง บ่ว่าจะเป็นหลานชายและก็ตาสมควร เพิ่นมีอาชีพงมหอยขายครับ ตาสมควรยังบอกอีกว่า หลังจากนี้ครับ ถึงแม้จะมีเงินในบัญชีหลาย เพิ่นก็ยังสิคงอาชีพงมหอยขายคือเก่า แล้วก็สิหาไก่บ้านมาเลี้ยงไว้ถ้าขาย เงินบริจาคส่วนหนึ่งก็สิใช้ในส่วนของการซื้อที่ของพี่น้องข้างเคียงไว้ถ้าเฮ็ดบ้าน ไว้ถ้าอยู่นะครับ เพราะว่าหลังปัจจุบันที่อยู่นี่มันบ่แม่นเฮือนเจ้าของ ก็เลยว่าย้านต่อไปในภายภาคหน้าอาจจะมีปัญหา แล้วก็หลังจากซื้อที่แล้วก็สิเก็บเงินไว้ถ้าเฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆ ไว้ถ้าอยู่กับหลาน ในส่วนของ อบต. นาทุ่มแสง เพิ่นสิเป็นพี่เลี้ยงในการใช้จ่ายเงินต่างๆ ที่พี่น้องคนไทยได้ร่วมบริจาคน้ำใจของพี่น้องเข้ามา ให้ตาสมควรได้ใช้จ่ายเงินที่พี่น้องบ้านเฮาบริจาคมา แบบที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุด ทาง อบต. เพิ่นสิเป็นพี่เลี้ยงโดยบ่เข้ามายุ่งเกี่ยว เงินบริจาคที่พี่น้องบริจาคให้ตาสมควร แม้แต่บาทเดียว แต่สิเป็นพี่เลี้ยงในการใช้จ่ายต่างๆ และก็แนะนำให้ตาเฮ็ดพินัยกรรมให้กับหลานก็คือน้องม่อน เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องเพิ่นบริจาคมา เพิ่นมีความประสงค์ต้องการอยากจะซ่อยเหลือตาแล้วก็น้องม่อน เพราะว่าตามีอายุมากยิ่งขึ้นแล้ว ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งตาบ่อยู่ดีมีแฮงกับน้องม่อน เงินส่วนนี้ก็สิตกเป็นของน้องม่อนแต่เพียงผู้เดียว เพิ่นก็เลยว่าแนะนำให้เฮ็ดพินัยกรรมไว้ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง สำหรับในส่วนของน้ำใจของพี่น้องที่หลั่งไหลเข้ามาซอยในส่วนของตาสมควรแล้วก็น้องม่อน นี่ล่ะครับพี่น้อง ไผว่าเมืองอีสานแล้ง มันก็แล้งแต่ลมฝน แต่ว่าใจของคนบ่มีวันแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครอง ให้พี่น้องปราศจากโพยภัยอันตรายใดๆ ทั้งสิ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้มีเหื่อมีแฮง มีกำลังวังชาในการหาเงินมากินมาทาน บ่ว่าจะเป็นทานให้คน หรือว่าจะเป็นทานเข้าในส่วนของศาสนา ซ่อยเหลือสังคมในด้านต่างๆ เนาะครับ ขอให้พี่น้องบ้านเฮามีความสุขกายสบายใจ สำหรับเพจพยาบาลฟินบ่ต้องกราบขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจโฮมเคเบิลอุดรธานี สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ